สวัสดีครับ จะพาไปรู้จักกับแมวสายพันธุ์ Japanese Bobtail กัน เขานั้นเป็นแมวขนาดกลางครับ น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าถึงห้า กิโลกรัม รูปร่างนั้นปราดเปรียว ลำตัวเพรียว ขายาวเรียว หัวนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ โหนกแก้มสันนูน จมูกยาว ตารูปไข่ สีเหลืองสวย ใบหูนั้นใหญ่ ตั้งตรงเป็นสามเหลี่ยมครับ หางกุด สั้นเหมือนกับหางกระต่าย ขนปุยด้วย ขนนั้นยาวปานกลางครับ นุ่มเหมือนกับไหม มีหลายสี เช่น สีดำ สีขาว ลายสามสี ส่วนนิสัยนั้นก็เป็นแมวที่อ่อนโยนครับ ชอบเด็ก ฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว ขี้เล่น ร่าเริง ชอบเล่นกับของเล่น ชอบอยู่กับผู้คน เข้ากับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดีครับ ชอบกระโดดสูง ชอบปีนป่าย เสียงร้องนั้นไพเราะ เราไปดูประวัติคร่าวๆกันครับ เป็นแมวพันธุ์เก่าแก่จากประเทศญี่ปุ่น มีบันทึกไว้ตั้งแต่คศหกร้อยถึงเจ็ดร้อยครับ เดิมทีเป็นแมวที่ใช้จับหนูในวัด เรียกกันว่าเป็นแมวกวักครับ เชื่อกันว่านำโชคลาภมาให้ ได้รับความนิยมในอเมริกาช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ส่วนการดูแลแมวพันธุ์นี้ก็แปรงขนสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อาบน้ำเมื่อจำเป็น แปรงฟันให้สม่ำเสมอครับ ตัดเล็บให้เป็นประจำ พาไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์เป็นประจำ ให้เล่นของเล่นและก็ออกกำลังกายให้เพียงพอครับ ข้อควรระวังก็คือ เป็นแมวที่ชอบปีนป่าย ควรเก็บของมีคมหรือว่าอันตรายให้พ้นมือครับ ชอบเล่นน้ำควรระวังอุบัติเหตุด้วย ชอบกินอาหารควรควบคุมน้ำหนักด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Japanese Bobtail เขานั้นเป็นแมวที่น่ารัก ฉลาด ขี้เล่น เข้ากับคนและก็สัตว์อื่นได้ดี เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กครับ หากกำลังมองหาน้องแมวที่สามารถเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ Japanese Bobtail อาจจะเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ